เก้า หุ้นปันผลเด่นนะก็เป็นปันผลจากการดำเนินงานในงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือปีที่ผ่านมานี้นะครับ
ครับ
ก็นำมาโดย สาม หุ้นหลักๆ จะมี SCBX INTUCH แล้วก็ตัวของ เจ เอ็ม ที
อืม
อ่าแล้ว เจ เอ็ม ที นี่จ่ายปันผลดีเหรอ
ก็ถือว่าสถิติในช่วงที่ผ่านมาทำได้ดี
อ่า
นะครับทำได้ดีเลยนะครับแล้วก็จากประเด็นตรงนี้ฮะก็มีข้อมูลจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับเขาบอกว่าในช่วงของปลายเดือนกุมภาถึงพฤษภาคมปี สองพันสิบแปด นี้ก็แน่นอนฮะจะเข้าสู่เทศกาลเรื่องของการจ่ายปันผลของงวดประจำปี สองพันสิบเจ็ด นะครับของบริษัทจดทะเบียนนะครับแล้วก็ทางบล.กรุงศรีเองเขาก็มีการศึกษาเรื่องของสถิติเรื่องของผลตอบแทนนะครับจากเงินปันผลย้อนหลังไป สิบ ปีที่ผ่านมาก็พบว่าในช่วงของเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีเนี่ยมักจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกนะครับและในช่วงของไตรมาสแรกของทุกปีเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยเป็นบวกโดยเฉลี่ยประมาณ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นนะครับบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีก็จึงมีการรวบรวมหุ้น ที่อยู่ในธีมของการจ่ายปันผลนะครับที่คาดว่าจะจ่ายปันผลในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ในช่วงของ ครึ่งแรกและครึ่งหลังของปี หกเจ็ด นะครับแล้วก็ดีเวเดนยิวนะครับโดยเฉลี่ยมากกว่า สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานและก็แนวโน้มการเติบโตดีและมีสภาพคล่องในแง่ของกระแสเงินสดที่มั่นคงนะครับอันนี้เขาก็ปรากฏว่ามีอยู่ เก้า หุ้นด้วยกันนะครับก็แบ่งเป็น Big Cap ห้า หุ้นนะครับก็ประกอบด้วยตัวของ SCBX จำกัดมหาชนหรือว่า SCB นะครับก็ให้ราคาเป้าหมายนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทผลตอบแทนจากเงินปันผลนะครับโดยเฉลี่ยขึ้นคิดว่าในช่วงของครึ่งปีหลังของปีที่แล้วนะครับจะอยู่ที่ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สอง ก็คือธนาคาร ทหารไทยธนชาตินะครับก็ราคาเป้าหมาย สองบาทยี่สิบ สตางค์นะครับ Dividend Yield นะครับเฉลี่ยประมาณ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ บริษัท Home Product Center จำกัดมหาชนหรือว่า HomePro นะครับให้ราคาเป้าหมาย สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์ Dividend Yield เฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ บริษัท InTouch Holding จำกัดมหาชนหรือว่า InTouch นะครับให้ราคาเป้าหมาย หนึ่งร้อยแปด บาทนะครับ Dividend Yield นะฮะเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือว่า Advance ให้ราคาเป้าหมาย สามร้อยห้า บาท คิดเป็น Dividend Yield นะครับในครึ่งหลังของปี หกเจ็ด อยู่ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ
ต่อมาก็จะเป็นกลุ่ม Mid Cap นะครับประกอบด้วย สี่ หุ้นด้วยกันก็จะมี เอ พี Thailand ราคาเป้าหมาย สิบเอ็ดบาทแปดสิบ สตางค์นะครับคาดการยิวสำหรับช่วงครึ่งหลังของปี หกเจ็ด จะอยู่ที่ เจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ Tisco Financial Group นะครับราคาเป้าหมาย เก้าสิบเจ็ด บาท คาดการในส่วนของยิวสำหรับครึ่งหลังของปีที่ผ่านมาอยู่ที่ ห้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เอส ซี Asset Corporation ราคาเป้าหมาย สามบาทยี่สิบ สตางค์นะครับคาดการยิวที่ ห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ และ เจ เอ็ม ที Network Services หรือหุ้น เจ เอ็ม ที นะครับเป้าหมาย ยี่สิบสองบาทแปดสิบ สตางค์คาดการ Dividend Yield สำหรับครึ่งหลังปี หกเจ็ด อยู่ที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นการคาดการณ์ไปข้างหน้านะครับแล้วก็ถ้าย้อนดูในแง่ของสถิติย้อนหลังนะครับในช่วง แปด ปีที่ผ่านมาก็พบมี เก้า หุ้นนะครับที่มีการจ่ายปันผลที่มากที่สุดนะครับอย่างกรณีของ เจ เอ็ม ที นะครับโดยเฉลี่ยประมาณ ห้าจุ จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ TTB เนี่ย สี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ADVANC สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน SCB HMPRO INTUCH เอ พี เอส ซี และ Tisco เนี่ยคือถือว่าให้ผลตอบแทนในเชิงของ Capital Gain เนี่ยเฉลี่ยราวประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ
คืออันนี้เป็นในแง่ของผลตอบแทนที่เกิดจาก ราคาหุ้น
อ่าอะไรครับคุณ
ใช่ไหมฮะก็คือด้วยสถิติเนี่ยในช่วงที่
อ่า ครับ
จะมีการจ่ายปันผลประจำปีกันนะฮะ
อือฮึ
ก็คือจะเป็นช่วงประมาณสักเนี่ยช่วงเดือนมีนาคมเมษายนพฤษภาคม
อ่า
นะฮะก็ดูค่าสถิติแล้ว เจ เอ็ม ที เนี่ยเป็นหนึ่งในหุ้นที่ให้ผลตอบแทนจาก Capital Gain มากที่สุด ห้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตามมาอย่างที่พี่สุประชัยรายงานไม่ว่าจะเป็น TTB
ครับ
ADVANC นะครับแล้วก็จะมีอย่าง SCB HMPRO INTUCH เอ พี เอส ซี แล้วก็ Tisco ด้วยนั่นก็ถือว่ามันจะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนกับได้ปันผลฟรี
อืมอ๋อปันผลฟรีครับ
ใช่ไหมฮะก็คือเขามีจ่ายปันผลแต่ราคาหุ้นเนี่ยไม่ปรับลดลงคือไม่ไดลูตตามเงินปันผล
อ่า อ่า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 ใช่
อันนั้นก็นับเป็น return
ครับ
นะฮะหรือถ้าให้ได้สองเด้งเลย
อือฮึ
คือมีปันผล
อือฮึ
แล้วราคาหุ้นขยับเพิ่มขึ้นอีก
อ่าก็ได้ capital gain ด้วย
ก็ได้ทั้งสองขา
อ่าครับ
นะฮะนั้นก็นี่เป็นกลุ่มหุ้นนะฮะตามค่าสถิติที่ดูแล้วน่าจะให้ผลตอบแทนน่าสนใจ
อือฮึ